เขาบอกว่าถ้าอยากบริหารเวลาให้มีประสิทธิภาพ ให้บริหารเวลาตามพลังสมาธิ เรารู้ไหมล่ะว่าเรามีพลังสมาธิดีตอนไหน อ่ะ ตอนเช้า ตอนสาย ตอนบ่าย ตอนค่ำ ตอนดึกอ่ะ เรามีพลังสมาธิดีตอนไหน ถ้าเรื่องที่ชอบเนี่ยทำตอนไหนก็ได้นะ ถูกไหม เอาเรื่องที่มันเริ่มยากขึ้น เริ่มท้าทายขึ้น เราจะมีพลังสมาธิดีตอนไหน คิดง่ายเอาหนังสือไปอ่านเนี่ยอ่านตอนไหนเรารู้สึกว่าเออเราจดจำได้ดี อันที่หนึ่งนะ ให้รู้ตัวเองก่อนว่าเรามีพลังสมาธิดีไหม ดีแค่ไหน หลังจากนั้น อันที่สองให้เอางานที่มันยากหรือว่ามันที่ต้องใช้สมาธิจดจ่อไปทำตอนนั้น ถ้าเราไม่เอาไปทำตอนนั้น แล้วเราเอาพลังสมาธิไปทำอย่างอื่นมันจะเป็นไง เช่น อย่างพี่เนี่ยจะเป็นคนจริงๆสมาธิพี่จะดีตอนเช้ากับสาย บ่ายหลังง่วงๆนะ เริ่มพลังที่ดีมันจะยากมาก ช่วงบ่ายพี่เริ่มทำงาน พี่พบว่าพี่ทำคอนเทนต์พวกนี้พี่ต้องเขียนก่อน หรือว่าต้องเตรียม พี่พบว่าพี่ไม่ค่อยได้ประสิทธิภาพเลยช่วงบ่าย ไม่รู้เป็นไร ตอนนั้นยังไม่ได้สังเกตตัวเองว่าแต่รู้ว่าอ่ะตั้งใจจะบ่ายละ แล้วมันแย่กว่านั้นคือพอเราทำงานไม่ได้ตามที่เราอยากได้ดั่งใจ เราเป็นไง มันไม่ได้ดั่งใจอ่ะ มันก็จะเริ่มอารมณ์ไม่ค่อยดีละ ก็พยายามไปอัดช่วงค่ำช่วงดึก สุดท้ายก็คือร่างกายมันไม่ไหว ถูกไหม แล้วเป็นไงอีก แล้วสุดท้ายเป็นอย่างนี้ซ้ำๆ จะเริ่มรู้สึกแย่กับตัวเอง ที่เราทำไม่ได้ตามตั้งใจ ตามที่เราคาดหวังไว้ เนี่ยมันก็เกิดจากที่พี่ไม่เอางานที่มันต้องใช้พลังสมาธิไปทำตอนที่ต้องใช้สมาธิ ตื่นมายิ่งถ้าวันไหนตื่นมานะแล้วจับมือถือนะ โอ้โห ยาว อย่างเงี้ย ดูนั่นดูนี่ จริงๆพอเราใช้มือถือเนี่ย คือเราเสีย เสีย เสียพลังสมาธินะ เพราะว่าการไถไปเรื่อยๆอ่ะ เออ จริงๆมันคือการเปลืองพลังงานสมอง ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนเรื่องหนึ่งเรื่องสมองก็คือใช้พลังงานเยอะขึ้น เหมือนสมองจริงๆเขาชอบที่จะจดจ่อทีละเรื่อง ทีละเรื่อง แต่เวลาเราไถอ่ะมันเหมือนทีละเรื่องเร็วๆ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 อ่ะ อ่ะเขาก็จะยิ่งเปลืองพลัง เราก็จะไม่รู้ละ เราพอเราเล่นมือถือจบปุ๊บ เอ๊ะ เหมือนจะพักให้หายเหนื่อย ไม่รู้เราเป็นไหม แต่สุดท้ายรู้สึกว่ามันเหนื่อยกว่าเดิม มันหมดแรงจะทำอันนั้นอันเนี้ย เพราะว่าเราเอาพลังสมาธิที่มีไปทำอย่างอื่นแล้ว ฉะนั้นหนึ่งรู้ว่าตัวเองมีพลังสมาธิตอนไหน เช้าสายบ่ายค่ำ อันดึกอย่างเงี้ยนะ เอาแบ่งเวลาคร่าวๆก่อน สอง เอางานที่ต้องใช้สมาธิต่อเนื่อง งานที่จำเป็นมันยากอะเอามาทำช่วงนั้น สาม ปิดสิ่งรบกวน ถ้าเราไม่ปิดสิ่งรบกวน เช่นอะไร สิ่งรบกวนที่ดีที่สุด ที่อยู่ใกล้ชิดเรามากคือ โทรศัพท์ อ่านหนังสือไปดูอีกแล้วปุ๊บกลับมาอ่านใหม่นะ มันจะถูกสวิตช์หมดเลย ทุกครั้งที่เราสวิตช์อย่างที่บอกสมองใช้พลังงาน แล้วเราก็หลุดจากสมาธิ และกว่าจะฟื้นสมาธิกลับมาให้ถึงจุดเดิมเนี่ยนะ มันใช้เวลาทั้งนั้นเลย ฉะนั้นต้องปิดสิ่งรบกวน หรือต้องอยู่ในห้องหรือบรรยากาศที่เหมาะสม และอันที่สี่อย่างนี้สำคัญ คือพอเราใช้พลังสมาธิไปเรื่อยๆปุ๊บมันจะมีช่วงพลังสมาธิเรา drop ให้ทำไง ให้พัก แล้วก็พักให้มันถูกวิธี พอพักปุ๊บเป็นไงหยิบมือถือขึ้นมาสมองทำงานต่อแล้วจริงๆการพักที่ถูกวิธีสมองคือการจดจ่อทีละอย่าง จดจ่อทีละอย่างแล้วเป็นการจดจ่อที่บวกกับความผ่อนคลาย เช่นอ่ะลองทำได้เลยหายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆผ่อนคลายอย่างเงี้ย การใช้ลมหายใจเข้าออกยาวขึ้นตรงเนี้ยก็จะมีผลกับระบบประสาทอัตโนมัติระบบประสาทอัตโนมัติผ่อนคลายมันทำงานร่างกายผ่อนคลายเนี่ยมันเป็นการผ่อนคลายจริงๆนี่คือวิธีที่หนึ่งแบบนี้ก็ได้หรือวิธีที่สอง ไปเคลื่อนไหวร่างกาย ไปเดินช้าๆเปลี่ยนอิริยาบถ เออเพราะอะไรมันคือการผ่อนคลายเรากำลังจะออกจากเรื่องนี้แล้วเราก็ไปเดิน เดินแบบ เหมือนอะไรเดียมันเหมือนเราเปลี่ยนเรื่องเออหรือว่าเราไปเติมพลังได้ สองอันเนี้ย ไม่ได้มาเล่นๆเลยนะ เออนาฬิกาที่พี่ใช้เนี่ยนะ เวลามันเครียดมันแจ้งมันก็แบบตึ้งๆแล้วก็ถามว่า เอ่อเมื่อเวลานี้คุณรู้สึกยังไงสุดท้ายสิ่งที่มันแนะนำคืออะไรรู้ไหมมันก็จะแนะนำต่อว่าให้คุณทำไม่ทำลมหายใจเข้าออกมันก็จะขึ้นเป็นวงกลมอย่างเงี้ยถ้าวงกลมขยายในหน้าจอนาฬิกาให้เราหายใจเข้าวงกลมเล็กลงให้เราหายใจออกตามจังหวะแล้วมันก็จะจับว่าเราทำได้แค่ไหน อ่ะการที่สองก็คือให้ไป walk ให้ไปเดิน อันเนี้ยแปลว่ามันต้องได้รับการรับรองมีงานวิจัยรองรับแล้วแล้วสามารถชี้วัดกับสุขภาพได้จริงๆ ถูกไหมเพราะนาฬิกามันจับสุขภาพเราตลอดเออสองอย่างนี้นี่คือการพักที่ทำให้เราหายเครียดหรือว่าหายเหนื่อยล้าจริงๆอาจจะมีวิธีอื่นด้วยนะแต่สองวิธีนี้ชัดเจนในแง่ของของที่มันเห็นการเปลี่ยนแปลงได้จริงๆนะคะ นะคะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องของพลังสมาธิที่เราไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับความสำเร็จในชีวิตเราได้